สวัสดีค่ะสวัสดีสมาชิกกลุ่ม วี ไอ พี ทุกท่านทุกกลุ่มนะคะสวัสดียามเช้าเช้าวันพุธที่ สี่ มกราคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับการวิเคราะห์กราฟทองนะคะสำหรับกราฟทองแท่งวันจบไปเรียบร้อยแล้วค่ะ จบเป็นแท่งเขียวนะคะ เมื่อวานขึ้นไปราคา หนึ่งแปดห้าศูนย์ รอบที่สองก็โดนเทลงมา เดี๋ยวโค้ชแพมจะพาไปย้อนดู week นิดนึงค่ะ เนื่องจาก week ตรงนี้นะคะ ห้าสิบ นั้นเป็นแนวต้านเนาะ แล้วก็นะคะ แล้วก็ถ้า week นี้นะคะ มีแรงขึ้นไปราคา หนึ่งแปดเจ็ดห้า นะคะ หนึ่งแปดเจ็ดห้า หนึ่งแปดแปดศูนย์ นะคะ โซนนี้จะคือต้านนะคะ เดี๋ยวเราไปดูที่ day day มีแรง buy เอช สี่ ว่ายังไง เอช สี่ มีการดันราคาขึ้นนะคะ ตอนนี้ เอช สี่ นั้นทำ high สูงขึ้นนะคะทำ high สูงกว่าเดิมทำโยลกเขาเรียกว่า sideway ฝั่งขึ้นนะ ไปดูที่ time frame เอช หนึ่ง นะคะ time frame เอช หนึ่ง เมื่อวานนะคะ ไปเจอ ห้าสิบ รอบหนึ่งกด รอบสองกดนะคะ เดี๋ยวรอบสามวันนี้ถ้ามีแรงก็ขึ้นต่อได้นะ อยู่ที่ว่าจะมีแรงถึงไหน วันนี้มองอะไรเทรนยังเป็นเทรนขึ้นอยู่ยังมอง buy ได้อยู่นะคะ แต่ก็ต้องดูรูปแบบทรงกราฟก่อนเนาะว่าแบบเออหน้างานมันออกมายังไงนะคะ ตลาดเลือกอะไรตลาดนะคะ ชี้ไปทางไหนตลาดเลือกฝั่งไหนมากกว่าก็ค่อยหาจุดเข้าเทรดนะคะอ่าห้าสิบยังเป็นแนวต้านอยู่ไหมเป็นแนวต้านนะคะ จุดแรกเท่านั้นแต่ยังไม่ได้มองว่าจะลงได้เลยนะคะ เป็นอาจจะเป็นจุดเบรกจุดย่อ แล้วถ้ามีแรงก็อาจจะขึ้นต่อนะคะแล้วก็ต้านต่อไปนะคะ เดี๋ยวก่อนแคปไปก่อนเอ่อต้านต่อไปอยู่ที่ราคา เดี๋ยวเช็คไม่เห็นนะคะมันมองไม่เห็นใน day อ่าใน day เอ่อตุ๊บนะคะอ่าเช็คแป๊บหนึ่งต้องเช็คก่อนว่าราคาต้านต่อไปเท่าไหร่ โอเคเจอแล้ว ราคาต้านต่อไปอยู่ประมาณ ห้าสิบห้า ห้าสิบห้า กับ หกสิบ นะคะ ถ้ายืนเหนือ ห้าสิบ ได้จะไป ห้าห้าหกศูนย์ นะคะ ห้าห้าหกศูนย์ แล้วก็ค่อยไต่ราคาไปเรื่อยๆ วันนี้อ่าน่าจะมี non farm เล็กด้วยไหมคะ วันนี้วันพุธนะ ห้าห้าหกศูนย์ อ่าวันนี้ non farm เล็กนะคะ แล้วก็มีข่าวตอนยุโรปนะคะ อันนี้ก็ต้องระวังด้วยนะเทรดเดอร์นะ โอเคนะคะ นี่คือแผนการเทรดกราฟทองนะคะ วางแผนไว้รู้รับรู้ต้านไว้ค่ะ แล้วปล่อยให้กราฟวิ่งให้ดูนะคะ เราหาจุดเขาทำกำไรนะคะ นี่คือแผนการเทรดกราฟทองในวันพุธที่ สี่ มกราคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะสำหรับใครที่สนใจเรียนมีระบบเทรดนะคะ มีโค้ชแพมนะคะโค้ชฐนโรจน์เป็นครูเป็นโค้ชแล้วก็ที่สำคัญโค้ชแพมจะ train ให้หน้างานมีกลุ่มไลน์นะคะในการพูดคุยและก็วิเคราะห์กราฟ แนะนำจุด buy sell นะคะ และมากกว่านั้นคือนะคะโค้ชแพมสอนคุณแล้วก็พาคุณไปเทรดในไลฟ์นะคะในช่องเพจแม่บ้านเทรด Forex แล้วก็มี YouTube แล้วก็ Facebook แล้วก็ TikTok นะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะที่จะไปตามไลฟ์แล้วก็หรือว่าอยู่ในกลุ่มไลน์แล้วรู้จุดเขาทำกำไรก็ต้องเรียนก่อนนะคะหลายคนบอกว่าเออโค้ชเทคนิคที่ใช้คือเทคนิคอะไรต้องบอกว่าเทคนิคการเทรดทองคำนะคะมีคอร์ส private นะตอนนี้คือลดมาก นะคะลดพิเศษวันพรุ่งนี้วันสุดท้ายนะคะ ราคาคอร์สนี้จะอยู่ถึงวันพรุ่งนี้เท่านั้นนะคะ หลังจากนั้นก็จะปรับเป็นราคาปกตินะคะสำหรับช่วงนี้มีโปรโมชั่นในการลดคอร์สสำหรับใครที่สนใจเรียนเทรดนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่บอกว่าเป็นช่วงของคุณเลยนะคะสำหรับคอร์สนะคะเทรดทองคำมีใครที่เทรดมาแล้วยังไม่ประสบความสำเร็จหาจุดเข้าไม่แม่นนะคะ เชิญคอร์สทอง ห้า นาที ใครที่แบบนะคะเริ่มใหม่ศึกษาตั้งแต่พื้นฐานก็ลงพื้นฐานก่อน ใครที่ต้องการ advance นะบวกพื้นฐานเลยก็จะเป็นคอร์ส private นะคะสนใจสอบถามรายละเอียดที่ ไอ ดี ไลน์ โค้ชฐนโรจน์ thanaroj สองสามสี่ คอร์สนี้วันสุดท้ายเท่านั้นนะคะ ราคานี้นะคะ หลังจากนั้นจะเป็นราคาปกติ หรืออาจจะมีการปรับขึ้นตามปกตินะคะ คลิปนี้เดี๋ยวส่งเข้าไป สวัสดีค่ะ